วัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asanil the simple life นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ได้ทำสักที หลังจากที่เราจะต้องแบบเขาเรียกว่าไงอะรอว่ามันจะมาเมื่อไหร่ จะครบทีมเมื่อไหร่ จะ full team พ่อแม่ลูกเนี่ยเมื่อไหร่อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วนางก็ครบแล้วจ้า ก็คือมาครบแล้วนะครับ ทั้งหมดแบบได้มาครบทั้งหมด สาม ใบแล้วนะฮะก็เป็นอะไรที่แบบเออใช้ระยะเวลานานเหมือนกัน เพราะว่าเราก็มีตั้งสเปคไว้ว่ามันต้องเป็นแบบสีนี้ไซส์นี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายแล้ว นางก็ครบแล้วจ้าก็ยังไงวันนี้นะครับ จะมาพูดถึง Birkin ยี่สิบห้า Birkin สามสิบห้า และ Kelly 28 มันเป็น สาม ไซส์ สาม ใบในตำนานที่แบบทุกคนต้องมีอ่ะ ถ้าเกิดใครรักน้องหมาหรือกำลัง collect อยู่หรือเลือกไม่ถูก สาม ใบนี้ไปเลยจ้ะ ให้มันจบครบทีม อ่ะ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ใบแรกเลยแล้วกันนะครับ เป็นใบในตำนานของเล้งเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเป็นใบที่ทำให้แบบเออหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับที่ชมกันอยู่เนี่ยก็อาจจะทำให้เราได้รู้จักกัน เพราะว่าก็เป็นคลิปที่ มียอดวิวเยอะที่สุดในช่อง แล้วก็เป็นคลิปที่ก็น่าจะเป็นคลิปที่ทำให้คนแบบหลาย ๆ คนได้มา subscribe แล้วก็ได้มาชมช่องเล้งจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามกันมาจนแบบถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย ใครที่เป็นทีมแบบดึกดำบรรพ์มาด้วยกันก็ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ นะครับ ก็อันแน่นอนใบนี้จ้าคือ Birkin ไซส์ สามสิบห้า นะครับ เป็นหนังโทโกนะครับ แล้วก็เป็นอะไหล่ Gold Hardware นะครับ ก็เป็นใบที่ได้จาก Faubourg Paris เหมือนในคลิปที่ได้มาเล่าให้ฟังพูดให้ฟังอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปครั้งแรกก็ได้แบบดั่งใจมาอะไรเงี้ย ก็เป็นใบที่แบบรักมาก ๆ แล้วก็บอกเลยว่า ถ้าต้องขายกระเป๋าทั้งตู้ทิ้งอ่ะ ใบนี้จะเป็นใบสุดท้ายที่เก็บไว้ใช้จนแบบ rest of my life เลย คือจะอยู่ด้วยกันอ่ะ หนูต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็รวมเรื่องราวหลาย ๆ อย่างอยู่ในใบนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอมตะของมันอ่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราเราเรารักเขานะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม ก็แน่นอนแหละ คือจริง ๆ แล้วอะถ้าพูดถึงแบรนด์ Hermes ใช่ปะเล้งก็รู้จักมาได้ประมาณสัก ยี่สิบ ปีแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ตั้งแต่แบบสมัยเด็ก ๆ เลยก็เห็นแบบที่เคยพูดว่าเล้งเห็นแบบพี่สาวคุณพ่อก็คือโซโกของเล้งอะเขาก็ใช้มาตั้งแต่สมัยแบบโอ้โหนานมากเราก็แบบเฮ้ยกระเป๋าอะไรมัน classy มากๆใช่ปะหลังจากนั้นอะเราก็เห็นพวกดาราฮอลลีวูดใช่ปะก็พวกแบบอเลนเซ่โลฮาน เอ่อแพริสฮิลตันนิโคลิชชี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเอมมาบาตันหรือเป็นแบบอ่ะคิมคาแดเชียนอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเป็นยุคถัดมาหน่อย เราก็เห็นแบบเขาหิ้ว Birkin ไซส์สามสิบห้าเว้ย ซึ่ง Birkin ไซส์สามสิบห้า มันเป็นไซส์ที่แบบ ถ้าย้อนกลับไปแบบเกือบยี่สิบ ปีที่แล้ว สิบ กว่าปีถึง ยี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะมันเป็นไซส์ที่ยอดฮิตที่สุดที่ทุกคนจะต้องแบบต้องซื้อที่ทุกคนต้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบมันใส่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเจนเบอร์กินอย่างเงี้ยเขาก็ใช้เอ่อ Birkin ไซส์สามสิบห้าใช่ป่ะ มันก็เป็นอะไรที่ iconic มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยทำให้เรารู้แบบเออรู้จักแบบ Birkin อ่ะครั้งแรกก็คือแบบไซส์สามสิบห้า มันก็คือแบบโดนใจมาโดยตลอด ก็เลยตั้งปณิธานกับตัวเองไว้ได้ตลอดว่า ถ้าฉันจะมีกระเป๋า Hermes สักใบหนึ่งอ่ะมันจะต้องเป็น Birkin ไซส์สามสิบห้า เป็นใบแรกอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยเป็นใบที่เนี่ยเห็นป่ะ รักมากๆแล้วก็ใช้แล้วมันก็ยังมีความเท่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยใส่ของได้เยอะแต่โอเคแน่นอนน้ำหนักมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะใช่ปะแต่ยังไงมันก็ มันกับการใช้งานต่างๆอ่ะมันก็คือต้องมันก็ไปในทางเดียวกันไงความแข็งแรงอะไรต่างๆอ่ะก็คือต้องยกให้นะเออจะกี่ปีกี่อะไรอ่ะมันก็ยังแบบดูดิ ปังอยู่เนี่ยเห็นป่ะ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เป็นทรงไซส์ในตำนานที่ทุกคนอ่ะควรจะต้องมีนะครับอ่ะ Birkin สามสิบห้า ที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นแบบใบพ่อใช่ป่ะต่อมาเป็นใบแม่ใบแม่ก็ใบนี้จ้านี่นะครับก็คือ Kelly ไซส์ยี่สิบแปดจริงๆแล้วอ่ะ Kelly อ่ะมันมีมาหลากหลายไซส์มากมายอ่ะตั้งแต่ยี่สิบใช่ป่ะยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบห้าจนไปถึงสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือไซส์นางค่อนข้างที่จะแบบเยอะมากๆเลยแต่ไซส์ยี่สิบแปดเล้งบอกเลยนะเป็นไซส์ที่ มันเป็นไซส์ที่ดีที่สุดเป็นไซส์ในตำนานที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเป็นไซส์ที่แบบทั้ง คนเอเชียแถบยุโรปแถบอเมริกาคือยี่สิบแปดอ่ะมันคือ number one size ที่แบบทุกคนสามารถ carry ได้อะไรเงี้ยแล้วออกมาในลุคต่างๆกันที่แบบสวยงามตามสไตล์ของแต่ละคนที่ทุกคนเอาไปแบบเออปรับใช้กับไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยแล้วเป็นไซส์ที่เป็นไซส์ที่ใช้งานได้จริงๆจังๆใส่ของได้แบบกำลังดี you จะแบบไป abroad มันก็ได้ใส่ของได้เต็มที่จะใช้ในชีวิตประจำวันจะใช้เป็นแบบว่าเออทำไปทำงานเดินช้อปปิ้งมันได้หมดยี่สิบแปดมันคือเป็นไซส์ที่ perfect อะเล้งบอกเลยนะว่า perfect จริงๆสำหรับใครที่แบบเอ้ยเลือกไม่ถูกเอาเท่าไหร่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบแปดดีอ่ะสองไซส์นี้ตอนนี้มันเป็นสองไซส์ที่ค่อนข้างที่จะฮิตมากๆส่วนยี่สิบมันก็คือเป็นใบแบบมินิถูกไหมสำหรับใครที่แบบคงอาจจะมีแบบยี่สิบห้า ยี่สิบแปดเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยยี่สิบก็เป็นอีกหนึ่งตัวแบบที่แบบเอออยากจะมีไว้น่ารัก cute ๆไว้แบบถือเล่นๆแกว่งๆออกงานอะไรเงี้ยใช่ปะแต่ถ้าเกิดพูดถึงกับการใช้งานจริงๆจังๆอ่ะ ยี่สิบแปด หรือยี่สิบห้า ก็เลือกเอาแต่เล้งบอกเลยนะสำหรับเล้งถ้าเล้งจะแนะนำแบบเออถ้าใครสักคนนึงมาถามเล้งว่ายี่สิบห้าหรือยี่สิบแปดดีเล้งบอกเลยว่ายี่สิบแปดคุณจะใช้ได้แบบยาวๆยี่สิบปีสามสิบปีโดยที่แบบเออมันใช้งานได้จริงๆอ่ะได้เป็นกระเป๋าที่แบบว่าเสียตังค์แล้วเขาเรียกว่าอะไรเสียตังค์แล้วได้ใช้มันอ่ะเออได้ใช้มันแบบใช้งานใช้งานมันจริงๆอะไรเงี้ยคุ้มเงินคุ้มราคาที่จ่ายไปอะไรเงี้ยนะครับก็แน่นอน Kelly ยี่สิบแปดก็ถือว่าเป็นใบแม่นะครับและต่อมานะครับลูกน้อยอยู่ตรงนี้แล้วจ้ะ Birkin ไซส์ยี่สิบห้าหนังโทโกนะครับแล้วก็อะไรเป็น Palladium Hardware อ่ะแน่นอน ให้ดูยี่สิบแปดอีกทีหนึ่งสองใบนี้จะเป็น Palladium Hardware เห็นป่ะแล้วก็เป็นหนังโทโกคือทั้งหมดสามใบเนี่ยคือเป็นโทโกทั้งหมดนะครับแต่ อย่าง Birkin มันจะเป็น Gold Hardware ใช่ป่ะคือเล้งอ่ะก็คือคิดไว้แล้วว่า Birkin ต้องเป็น Gold Hardware นะใบใหญ่เพราะมันจะแบบมันจะ classy มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนแบบ Kelly ยี่สิบแปดมันเป็นอะไรที่แบบเออเงินอ่ะมันคงจะต้องแบบว่าใช้งานได้ดีอะไรเงี้ย matching กับลุคได้ง่ายเพราะเป็นกระเป๋าที่มันจะแบบเออสะพายก็ได้ cross อะไรอย่างเงี้ยก็ได้มันก็น่าจะเป็นกระเป๋าที่แบบว่าเออ คือเหมาะกับลุคต่างๆ ให้เป็นให้เป็นแบบอะไรแบบเงินไปดีกว่า เราเราก็จะคิดหลาย step แล้ว ส่วนตัวน้อง Birkin ยี่สิบห้า เนี่ย เราก็อยากได้เป็นเงินแหละ เราไม่ได้อยากได้ทองเหมือนกัน เพราะเรารู้สึกว่า เออพอเงินอ่ะมันใช้งานได้ง่ายเหมือนกัน แล้วสุดท้ายก็ได้เงินจริงๆอ่ะ มันได้ palladium hardware ก็คือ happy นี่คือดั่งใจเลยนะ เพราะตอนแรกอ่ะเล็กมีปรึกษาคุณอะตอมว่าเราอ่ะอยากจะได้เราตอนแรกอ่ะเห็นแล้วหนังแอปซ่ามันออกมาใช่ป่ะเย็บนอก เราก็รู้สึกว่าเออมันก็แบบเท่ๆดีนะ มันก็แบบเป็นดูเป็นทรงเป็นบล็อกๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เพราะว่าเย็บนอกหนังแบบแอปซัมซีรีเย่เนี่ยมันจะเป็นทรงอะใช่ป่ะ แต่เราก็คำนึงถึงการใช้งานแล้วอย่าง Kelly ยี่สิบห้า ที่เรามีมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นลงเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเยอะไงเราก็เลยรู้สึกว่านั่นแหละโทโกมันเป็นอะไรที่แบบดีแบบเพราะเล้งแบบอ่ะเราก็มีประสบการณ์ของ Birkin สามสิบห้า Kelly ยี่สิบแปด ที่เป็นโทโกหนังสีดำแล้วเรารู้สึกว่าเออว่ะงั้นอีกใบต่อมาก็เป็นขอเป็นโทโกไปด้วยละกัน ก็เลยจบที่โทโก แล้วก็เป็นอะไหล่เงิน สรุปก็คือได้ตัว Birkin ยี่สิบห้า เป็นโทโกอะไหล่เงินแบบดั่งใจเลย มันก็เลยมาเป็นใบลูกก็คือเป็นทั้งพ่อแม่และลูกที่มาในเวอร์ชั่นแบบสีดำหนังโทโกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นแหละ เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสามใบที่แบบเฮ้ยมันมันมันคือแบบ มันรวมตัวกันได้สักทีนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูดิเห็นป่ะ ให้พูดกี่ทีมันก็คือน่ารักมากๆกับ Birkin ยี่สิบห้า สีดำอ่ะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ใช้ง่ายมาก แล้วน้ำหนักมันเบามาก แล้วมันก็เป็นไซส์ที่แบบได้รับความนิยมในปัจจุบันสูงมากๆใช่ไหมครับเนาะแล้วก็ราคามันก็แบบพุ่งพุ่งพุ่งไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็รู้สึกว่าก็เป็นใบหนึ่งที่คือน่าใช้น่าเก็บ แต่ก็ ก็ต้องดูด้วยว่าแต่ละคนอะไลฟ์สไตล์เป็นยังไง อาจจะไม่ชอบกระเป๋าแบบใบเล็กอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเล้งอะชอบมากๆกระเป๋าใบเล็ก เล้งเป็นคนชอบกระเป๋าใบเล็กและใหญ่เลย เล้งเป็นคนไม่ชอบกระเป๋าไซส์กลางๆ ถ้าสังเกตแล้วเล้งจะพูดอยู่ตลอดว่ากระเป๋าไซส์กลางๆ เราไม่ชอบเราเป็นคนแบบไม่ชอบเราเป็นคนแบบไม่ถือไม่ทางสายกลาง เราเป็นคนชอบแบบสุดโต่งเออซ้ายสุดขวาสุดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเล็กสุดไปเลยหรือใหญ่สุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออเดี๋ยวเล้งเอามาให้ดูว่าขนาดมันจะยังไงนี่ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ เราอย่างนี้เลยดีกว่า จบเห็นป่ะ เล็กไปเลยกับใหญ่ไปเลยเนี่ย ก็คือแบบสะใจจึ้งใจมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ happy แล้วก็รู้สึกแบบ full team สุดๆ ก็คือนั่นแหละ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าแบบ เอ้ย เลือกไม่ถูกอะไรยังไง ก็อาจจะทำตามเล้งก็ได้นะ คือตามสูตรเลย Birkin ยี่ห้า Birkin สามห้า และ Kelly ยี่แปด สามใบเนี่ยมันจะเป็นแบบ คือยิงยาวอ่ะ อ่ะ เนี่ย ยิงยาวไปเลย อยู่ยาวๆไปเลยเนี่ย อยู่ไปเลยยาวๆด้วยกันนะครับ คือลงทุนไปเลยสามใบ จบใช้ไปเลยตามวาระและโอกาส แค่นั้นแหละ เราก็จะแบบเฮ้ยฟิน มันก็จะแบบอยู่ได้ยาวๆนะครับ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกลัวแบบเลอะเทอะอะไรนะ เลอะเทอะต่างๆ แล้วก็แบบพวกแบบ เอ้ย ดูสงดูสีไหมอะไรเงี้ย ไม่ต้อง เราแค่ดูแลรักษานางโดยการแบบเออ เก็บให้เรียบร้อย อ่า เก็บทรงต่างๆให้ดีดูแลหน่อย มันก็อยู่กับเราได้ยาวๆแล้วจริงๆอะไรเงี้ย ก็เป็นสามใบที่แบบดีใจมากๆที่แบบนางได้รวมตัวกันสักทีอะไรเงี้ย เนี่ยดูสิ อ่าวันนี้นะครับก็มาพูดถึง สาม ใบ Family นะครับที่เป็นแบบทั้งพ่อแม่และลูกที่ครบทีมแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบ happy มากๆ แต่ตอนเนี้ยยังขาดอยู่อีกหนึ่งก็คือเป็นหลานนะใบหลานก็คือ Kelly ยี่สิบ ก็ยังรอคอยอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแล้วก็จะได้ในเอ่อเวอร์ชั่นที่ตัวเองอะขอไปหรือเปล่าก็รอคอยนะครับ แต่ก็ได้น้อง ยี่สิบห้า มาแทนก็ไม่รู้ว่า ยี่สิบ จะเป็นยังไง เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่ได้ unbox กับคุณอะตอมใช่ไหมน้องใบยี่สิบห้านี้ไปอะไรเงี้ยก็ก็ต้องมารอดูกันนะว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่า Kelly ยี่สิบ มันก็เป็นอะไรที่แบบ ยากเย็นเข็ญใจจริงๆอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ต้องรอดูกันเนาะว่าจะได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับก็รอต่อไปไม่เร่งรีบ <laughs> โอเคก็ยังไงวันนี้ลิงไปก่อนแล้วกันนะครับก็มาเหมือนมาพูดคุยอัปเดตให้ฟังแล้วว่าทำไมจะต้องเป็นเลือกสามใบนี้อะไรเงี้ยนะครับแล้วทำไมจะต้องเป็นแบบเออหนังนี้สีนี้อะไรเงี้ยก็คือนั่นแหละความอมตะความคลาสสิกความแบบไม่ต้องคิดเยอะจบหยิบใช้ง่ายๆอะไรเงี้ยนะครับอยู่กับเราไปยาวๆคือ ลงทุนแล้วอะที่จะซื้อกระเป๋าใบละแบบหลายแสนอะ ก็เอาให้มันแบบอยู่กับเราไปยาวๆใช้งานได้คุ้มค่าเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่ใช่พวกแบบว่า millionaire หรือ tycoon ที่จะต้องแบบมีได้ประมาณร้อยใบสองร้อยใบอะไรเงี้ยนะเราก็เอาตามอัตภาพของเราอะไรเงี้ยแล้วก็เอาตามที่เรา budget ที่เราไหวแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ all bags is a good choice จบอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่รับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เองด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเม้าท์มอยกันมาได้นะครับตอบเองทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย